สวัสดีครับกับรีวิวแบบบ้านๆนะครับตามสไตล์ GMM SHOP นะครับรีวิวแบบไม่มีการตัดต่อนะครับวันนี้ก็จะมาดูนะครับสภาพของอ่างนะครับหลังจากเราไม่ได้ล้างอ่างมาประมาณ2อาทิตย์นะครับ โดยปกตินะครับผมจะเติมน้ำทุกๆวันนะครับเพราะว่าน้ำแห้งเร็วมากนะครับวันละ1รอบนะครับโดยเฉลี่ยนะครับบางวันก็2รอบนะครับแล้วแต่ว่าอากาศร้อนไม่ร้อนนะครับอย่างวันนี้ก็คือเพิ่งจะเติมนะครับรอบแรกนะครับ ตอนนี้ก็เวลา 5:20 น.นะครับ 5 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพกัน โดยปกติเวลาผม ยึดแผงด้านหลังนะครับตัวกรองด้านหลังผมจะไม่ยึดน็อต2ตำแหน่งนี้นะครับเพื่อมันง่ายต่อการถอดนะครับผมก็ออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพอ่างนะครับ2อาทิตย์ไม่ได้ล้างตัวเครื่องนะครับผมใช้มาก็เกือบ3เดือนแล้วนะครับซื้อมาตอนปลายเดือนพฤษภานะครับตอนนี้ก็สิงหาแล้วนะครับก็3เดือนนะครับ ราวๆนั้นนะครับ เอาแผงออกมานะครับ วันนี้นะครับสภาพอ่างประมาณนี้นะครับเครื่องมันจะเตือนทันทีนะครับเพราะว่ามันต่ำกว่าระดับมิลแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ ตอนปิดก็คือเครื่องมันเตือนเลยนะครับก็คือปั๊มมันดูดไม่ได้นะครับต่ำกว่าระดับมิลลงมานะครับก็คือถึงขอบเลยอันนี้ระดับมิลอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้น้ำอยู่ประมาณระดับตรงนี้ พอมันเตือนปั๊บเนี่ยเครื่องมันก็จะตัดเป็นระดับระบบพัดลมอัตโนมัตินะครับเนื่องจากว่ามันไม่สามารถดูดน้ำขึ้นไปเลี้ยงข้างบนได้นะครับ ดูสภาพนะครับ สีน้ำที่เป็นสีแบบนี้ก็น่าจะมาจากสีของตัวนี้นะครับแผงรังผึ้งตัวนี้นะครับ มาดูนะครับอันนี้แค่2สัปดาห์เองนะครับ ถ้าเรา ดูสภาพน้ำนะครับจะกวนน้ำกัน น้ำที่ผมใช้ตอนนี้หลังๆเนี่ยคือผมจะเปลี่ยนมาใช้น้ำประปาโดยตรงเลยนะครับ น้ำประปาแถวนี้ก็คือบางวันก็ตะกอนเยอะเหมือนกันนะครับแต่ช่วงพักหลังๆนี่ก็ถือว่าดีหน่อยนะครับ โดยปกติแล้วผมก็จะใช้สกอตไบรท์นะครับในการเช็ดทำความสะอาดนะครับ เพราะว่าลองดูครับมันจะมีเม็ดสักๆหน่อยนะครับ ก็โดยที่เวลาผมลูบผมก็จะลูบประมาณนี้นะครับไม่พยายามให้มันโดนพัดลมหรือว่าอะไร ตรงนี้ไม่อยากให้มันเป็นรอยก็จะใช้ด้านที่เป็นฟองน้ำนะครับไม่ได้ใช้ด้านที่เป็นสกอตไบรท์แต่ โซนตรงนี้ก็โดนสกอตไบรท์ได้นะครับเพราะมันค่อนข้างมีคราบ ถ้าใครไม่ได้ล้างตัวนี้นะ ล้างบ่อยๆตัวนี้นะแล้วน้ำประปาใช้น้ำประปาแล้วมันไม่สะอาดมันน่าจะสกปรก เยอะหน่อยนะครับแต่ผมก็คือมีขี้ตะกันไม่มากนะครับ แต่สภาพน้ำที่มันเป็นสีน้ำตาลก็น่าจะมาจากแผงรังผึ้งตัวนั้นนะครับ วิดีโอมันจะบันทึกได้ที่ 10 นาทีนะครับ มาดูสภาพตรงนี้นะครับ มันก็มีคราบอยู่บ้างนะครับ เวลาน้ำมันแห้ง แต่ไม่มากนะครับ แต่ถ้าเรานานๆล้างทีก็อาจจะมีคราบมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ถามว่าตรงนู้นไม่ล้างเหรอนะครับ ก็คือผมจะล้างตัวจุดใหญ่ๆนะครับ ก็หมั่นล้างนะครับ ถ้าน้ำมันสกปรกก็เชื่อว่าเวลามันหยดลง แผงรังผึ้งเพื่อระบายความเย็นอากาศที่ออกไปก็ไม่น่าจะสะอาดเท่าไหร่นะครับ ก็หมั่นๆล้างหน่อยก็ดี ของผมก็แล้วแต่นะครับ ก็ 1-2 อาทิตย์นะครับ ล้างที ขยันหน่อยก็ 1 ขี้เกียจหน่อยก็ 2 ครับ ใช้มา 3 เดือนแล้วปัญหาที่พบนะครับ เคยมี ขึ้นปุ่มตัวนี้ครั้งหนึ่งนะครับ อะไรนะไฟแดงขึ้นตรง ELCB นะครับ ตัวนั้นน่าจะเป็นเพราะว่าเครื่องมันชื้นนะครับ ผมก็ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้สักพักเหมือนกันนะครับ เกินชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงนะครับจำไม่ค่อยได้นะครับ เคยรีวิวให้ดูครั้งหนึ่งนะครับ ตอนมันขึ้นก็คือตกใจเหมือนกันนะครับ เพราะเสียบปลั๊กยังไงมันก็ยังขึ้นอีกแล้วกดอะไรไม่ได้นะครับ ก็โทรไปหา ร้านค้านะครับ ที่ซื้อเขาก็บอกว่า อาจจะมีสาเหตุเกี่ยวกับว่า เราถอดปลั๊กทันทีนะครับ เวลาเราเปิดโหมดคูลแล้วเราปิดเครื่องนะครับ กดรีโมทปิดหรือว่ากดปุ่มปิดระบบสัมผัสนะครับ เครื่องจะไม่หยุดทำงานทันทีนะครับ มันจะรันสักพักหนึ่งนะครับ ให้ระบบมันนิ่งและเสถียรก่อนนะครับ แล้วมันจะปิดเองนะครับ บางคนใจร้อนนะครับ เห็นว่า เอ๊ะทำไมกดปิดแล้วมันไม่ปิดก็ถอดปลั๊กทันที เขาบอกว่าจะทำถ้าเกิน 5 ครั้งจะทำให้แผงวงจรพังนะครับ แล้วมันก็ขึ้นปุ่ม ELCB นั่นนะฮะ หรือว่าบางทีอาจจะเกิดไฟรั่วนะครับ แต่ของผมน่าจะเป็นเพราะว่าระบบมันชื้นนะครับ มันก็เลยขึ้นนะครับ พอปล่อยไว้สักพักนะครับ เขาบอกว่าปล่อยไว้ที่โล่งๆนะครับ หรือว่าอยู่ภายนอกอาคารนะครับ เพื่อไล่ความชื้นนะครับ แล้วมันก็ดีเหมือนเดิมนะครับ ดีที่ไม่เสียมากนะครับ ช่างบอกว่าถ้าเสียมากก็อาจจะต้อง ส่งศูนย์นะครับของ Hatari นะครับ ซึ่งก็ใช้เวลาหลายเดือนนะครับ กว่าจะได้ก็โชคดีไป ตอนนี้ก็ล้างละ ระหว่างล้างก็ปล่อยน้ำนะครับ ปล่อยน้ำตรงนี้ จุกตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าน้ำสีจะออกน้ำตาลนะครับ ระหว่างนี้ก็ ผมก็ล้างประมาณนี้ครับ ล้างทีก็ใช้เวลาประมาณ10 นาที พยายามอย่าให้น้ำโดนตรงมอเตอร์นะครับ ปิดก่อน เดี๋ยวรอน้ำมันไหลออกหมดก่อนนะครับ แล้วก็เราค่อยฉีดน้ำไล่อีกทีหนึ่ง แล้วก่อนที่จะเติมน้ำลงไปให้เต็มนะครับ ระหว่างรอน้ำใกล้หมดผมขอ หยุดชั่วคราวไว้ก่อนนะครับ พอสไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ พวกคราบตะกันหรือว่าเศษนะครับ มันก็จะมี เศษแบบนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะทั้งเป็นเศษของตัวตะแกรงที่หลุดรังผึ้งที่หลุดลอกเองนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นเศษน้ำประปานะครับ ก็ไม่รู้ว่าคุณภาพของน้ำประปาแต่ละช่วงเป็นยังไงนะครับ เพราะบางทีก็เห็นมัน ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ น้ำประปาภูมิภาค พอดไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ น้ำแห้งละ ต่อไปผมก็จะเติมน้ำเลยนะครับ มันจะง่ายนะครับ เวลาเราใส่ตะแกรงแล้วมันจะเติมยาก ผมจะเติมน้ำทิ้งไว้สักพักหนึ่งก่อนที่จะปิดวาล์วน้ำนะครับ หรือว่าประตูระบายน้ำนะครับ เพื่อเหมือนกับว่าให้คราบที่มันยังคงค้างอยู่ ออกไปก่อน ได้สักพักหนึ่งผมก็ปิดเลย เปิดเบาๆหน่อยก็ได้นะครับ น้ำมันกระเด็น เดี๋ยวกระเด็นโดนมอเตอร์พังและยุ่งเลย มันจะง่ายนะครับ ถ้าเราเติมน้ำให้ถึงระดับแม็กแล้วค่อยเอาตะแกรงใส่นะครับ ก่อนที่เอาตะแกรงใส่ผมก็จะล้างตะแกรงรอบนึงนะครับ เหมือนพวกไล่พวกเศษแล้วขี้ตะกันที่ติดตัวรังผึ้งนะครับ น้ำมันก็จะสี ใสขึ้นนะครับ ดูสะอาดขึ้นนะครับ หลังเราล้างแล้ว เมื่อกี้อยู่ในสภาพสี น้ำตาลอ่อนๆนะครับเหมือนสีชานะครับ ตอนนี้ใสแล้ว จะได้อากาศที่สดชื่นหน่อยนะครับ เวลาจะหมดแล้วก็สวัสดีไปเท่านี้นะครับสวัสดีครับที่ติดตามครับ